กองพุทธศาสนศึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติจัดฝึกอบรมพระธรรมทูตรุ่นที่ สี่สิบเก้า ครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเชิญชวนชายไทยร่วมบวชในโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยครั้งที่แปด อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่จัดตักบาตรพระ หนึ่งพันสี่สิบสาม รูปถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมทั้งส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ คณะกัลยาณมิตรจังหวัดเพชรบูรณ์ร่วมกันจัดพิธีเปิดธุดงคสถานหล่มสักเพื่อใช้เป็นสถานที่จัดโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ติดตามได้ในข่าว DMC News Sunday
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันสุคนทิพย์ศรีวงศ์ในรายการ DMC News Sunday ค่ะรายการที่จะรวบรวมข่าวสารในแวดวงของพระพุทธศาสนากิจกรรมของกัลยาณมิตรและกิจกรรมของน้องๆเยาวชนทั่วประเทศมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะซึ่งวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นกันที่ข่าวของมหาเถรสมาคมได้แต่งตั้งพระราชสุตาลังการให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคสิบสี่ค่ะณ ตำหนักสมเด็จวัดสระเกศราชวรมหาวิหารได้มีพิธีมอบพระบัญชาแต่งตั้งพระราชสุตาลังการสมควรปิยศรีโลรองเจ้าคณะภาคสองเจ้าอาวาสวัดนิมมานรดีพระอารามหลวงให้ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะภาคสิบสี่โดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชเจ้าคณะใหญ่หนเหนือแม่กองบาลีสนามหลวงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นประธานถวายพระบัญชาในครั้งนี้สำหรับพระราชสุตาลังการท่านได้ทำงานเพื่อพระพุทธศาสนามาโดยตลอดและมีผลงานมากมายซึ่งงานด้านการปกครองในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นเจ้าอาวาสวัดนิมมานรดี ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นรองเจ้าคณะภาคสองส่วนงานด้านการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า เป็นอาจารย์ใหญ่สำนักเรียนวัดนิมมานรดีเป็นกรรมการตรวจประโยคบาลีสนามหลวงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เป็นเจ้าสำนักเรียนวัดนิมมานรดีจนถึงปัจจุบันส่วนงานด้านการเผยแผ่และด้านการสาธารณสงเคราะห์ท่านได้จัดโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลนอกจากนี้ยังได้จัดค่ายคุณธรรมอบรมเยาวชนซึ่งแต่ละปีมีเยาวชนเข้าร่วมกิจกรรมประมาณ สองพันห้าร้อย คนค่ะ ทางด้านของกองพุทธศาสนศึกษาสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติได้จัดอบรมพระธรรมทูตรุ่นที่ สี่สิบเก้า ครั้งที่สอง ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ รองแม่กองงานพระธรรมทูตปฏิบัติหน้าที่แม่กองงานพระธรรมทูตเป็นประธานสงฆ์ในพิธีเปิดการฝึกอบรมพระธรรมทูตรุ่นที่ สี่สิบเก้า ครั้งที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ศาลาสัตมานุสรณ์ วัดปากน้ำภาษีเจริญ โดยมีนายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นประธานฝ่ายฆราวาส และในโอกาสนี้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ได้กล่าวให้โอวาทถึงแนวทางในการปฏิบัติงานของพระธรรมทูตที่จะไปเผยแผ่งานพระพุทธศาสนาให้มีประสิทธิภาพและมีคุณภาพนั้นจะต้องดูตัวอย่างพระธรรมทูตในสมัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงส่งพระมหาเถระจำนวน หกสิบเอ็ด รูปไปประกาศพระพุทธศาสนาตามสถานที่ต่างๆ โดยที่แต่ละรูปไม่ให้ไปรวมกัน ซึ่งมีหลักฐานปรากฏตามสถานที่ต่างๆส่งผลให้พระพุทธศาสนาเกิดความรุ่งเรืองไปอย่างรวดเร็ว
งานของพระธรรมทูตนั้น เป็นงานที่ มีความสัมพันธ์ เกี่ยวข้องกับ ประชาชนคนทั้งหลาย ทั้งศรัทธาสาธุชน ทั้งพ่อค้าข้าราชการ ทั้งนักเรียน พระธรรมทูตจะต้องไป ประกาศสารธรรมในที่นั้นๆในที่นั้น อันว่าสารธรรมของ พระสัมมาพุทธเจ้านั้น ก็ต้องมีการประกาศ มีการสั่งสอน มีการบอกให้ทำ อยู่เป็นประจำ และพระธรรมทูตนั้น มีงานที่สำคัญดังที่ว่านี้คือการประกาศศาสนา ในการประกาศศาสนานั้น เรามีหลัก อยู่สองประการ คือ พูดให้ทำ กับทำให้ดู อันนี้เป็นหลักในการประกาศ อย่างหนึ่ง พูดให้ทำก็หมายความว่า ไปพูดไปเทศไปเทศนาไปประกาศ ไปพูดในที่นั้นๆสั่งสอนธรรมะในที่นั้นๆ เรียกว่าพูดให้ทำ ทำให้ดูก็หมายความว่า ให้เขาดูตัวอย่าง ให้เอาพระธรรมทูตนั้นเป็นตัวอย่าง ให้ทำตัวของเรานั้นเป็นตัวอย่าง ให้ประชาชนคนทั้งหลายได้ดู แล้วก็จะได้ถือเอาเป็นตัวอย่างได้
ก็ในภารกิจหลักของงานคณะสงฆ์ก็คือการศึกษาแล้วก็การเผยแผ่ ทีนี้งานเผยแผ่ที่สำคัญเนี่ยก็มีอยู่หลากหลาย ใช้ชื่อเรียกต่างกัน เช่นพระ บัณฑิต อาสามั่งพระนักเผยแผ่ พระนักเทศน์ พระธรรมทูต แต่ในความหมายหลักจริงๆแล้ว ทุกรูปที่ออกไปปฏิบัติศาสนกิจนอกวัดเนี่ย เราเอ่อได้เรียกรวมว่าเป็นพระธรรมทูต ซึ่งจะมีหน้าที่สำคัญว่าท่านจะต้องออกไปเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนา สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเอง ก็เป็นหน่วยงานที่สนองและก็สนับสนุนในการดำเนินงานครั้งนี้ เอ่อโดยทำหน้าที่เป็นเหมือนกับเป็นฝ่ายเลขานะครับ ยกเว้นการสนับสนุนงบประมาณแล้วก็ก็มีการสนับสนุนในเรื่องของข้อกฎหมาย ข้อคิดเห็น ข้อเสนอแนะ หรือการจัดระบบหมวดหมู่ให้เป็นรูปธรรม ที่จะทำให้การเอ่อทำงานเผยแผ่ในนามของกองงานพระธรรมทูตเนี่ยเกิดประสิทธิภาพสูงสุดครับ
มาต่อกันที่ข่าวพิธีประทานเกียรติบัตรแก่ผู้เข้ารับรางวัลเกียรติยศระฆังทองบุคคลดีเด่นแห่งปีครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กันบ้างค่ะ ซึ่งการมอบรางวัลในครั้งนี้นะคะ ดร.กฤษดาจ่างใจมน กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทเนเจกิฟ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นอีกหนึ่งบุคคลค่ะที่ได้รับการคัดเลือกให้ได้รับรางวัลบุคคลดีเด่นแห่งปีในสาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติค่ะ ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ถนนวิภาวดีเขตหลักสี่กรุงเทพมหานคร สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช เป็นประธานในพิธีประทานเกียรติบัตรแก่ผู้เข้ารับรางวัลเกียรติยศระฆังทอง บุคคลแห่งปีครั้งที่ หก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งจัดโดยสมัชชานักจัดรายการข่าววิทยุโทรทัศน์ หนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทย หรือสวนทซึ่งในครั้งนี้ ดร.กฤษดาจ่างใจมน กรรมการผู้จัดการใหญ่ ห้างหุ้นส่วนจำกัดเนเจกิฟ เจ็ดหนึ่งหนึ่ง ได้รับการคัดเลือกให้เป็นบุคคลดีเด่นแห่งปี ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาขาผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคม และประเทศชาติดีเด่น ซึ่งเป็นบุคคลแบบอย่างคุณงามความดี และถือเป็นกำลังใจในการทำงานให้กับสังคมประเทศชาติ และยังเป็นบุคคลต้นแบบให้กับเยาวชน และประชาชนที่ดีงามต่อไป นอกจากนี้ภายในงานยังมีพระภิกษุสงฆ์กว่า สามสิบ รูปจากทั่วประเทศ เข้ารับรางวัลสาขาพัฒนา ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคมและศาสนา รวมถึงบุคคลในวงการบันเทิง ข้าราชการ องค์กรต่างๆ เข้ารับรางวัลในครั้งนี้เป็นจำนวนมากค่ะ
ได้รับรางวัลนี้เนี่ยนะในสาขาผู้พัฒนาสังคมและประเทศชาติดีเด่น ซึ่ง ผมเองก็มีความภูมิใจที่สิ่งที่เราได้ทำมาเนี่ยนะเรามีความปรารถนาที่จะช่วยสังคมนะต้องการคือเป้าหมายของผมนี่คือการช่วยคนนับล้านเนี่ยให้พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจตอนนี้สิ่งที่เราทำเนี่ยหากว่าสามารถเป็นแบบอย่างให้กับผู้คนในสังคมบางคนที่ต้องการเอาแบบอย่างต้องการออกแบบชีวิตแบบเราเนี่ยนะซึ่งชีวิตผมเนี่ยก็เริ่มต้นมาจากสิ่งที่เป็นเด็กสลัมซึ่งไม่มีอะไรเลยจนสามารถมีธุรกิจที่มั่นคงและ ได้ช่วยเหลือสังคมมากมายหลายด้านนะครับ ตั้งแต่ทางด้านสุขภาพแล้วก็ด้านเกี่ยวกับทางพระพุทธศาสนาหลากหลายโครงการนะครับซึ่งสิ่งที่ทำเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับอนุชนรุ่นหลังได้เนี่ยเป็นสิ่งที่ผมจะภูมิใจมาก
ก็สำหรับรางวัลนี้นะคะที่ได้รับก็ดีใจมากๆเลยที่ มีคนเห็นว่าต่ายเหมาะกับรางวัลนี้นะคะแล้วก็สำหรับรางวัลนี้ที่ได้รับเนี่ยต่ายก็จะเก็บเอาไว้เป็นกำลังใจนะคะแล้วก็เอาไว้ คอยทำสิ่งที่ดีให้กับสังคมต่อไปค่ะ
ทางด้านของมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้จัดงานแถลงข่าวและประชุมสรุปงานสมาคมมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาเถรวาทครั้งที่สามค่ะ พระอนิลมานธรรมสากิโยรักษาการแทนรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัยได้กล่าวถึงผลการจัดประชุมสมาคมมหาวิทยาลัยพระพุทธศาสนาเถรวาทนานาชาติครั้งที่สามระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาว่าประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดีแม้ว่าจะมีข้อถกเถียงกันบ้างแต่ในที่สุดก็มีความเห็นร่วมกันโดยจะมุ่งสร้างหลักสูตรแกนกลางในการสอนพระพุทธศาสนาโดยให้แต่ละประเทศนำไปปรับใช้ให้เหมาะสมกับพื้นที่ขณะเดียวกันมุ่งสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพในการสอนพระพุทธศาสนาโดยให้จัดสัมมนาเชิงปฏิบัติการการอบรมครูอาจารย์ที่สอนพระพุทธศาสนาให้มีศักยภาพในการสื่อสารและการสอนพระพุทธศาสนา โดยนำหลักการประสาทวิทยาทางภาษา Neuro Linguistic Programming หรือเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้เพื่อความเข้าใจและเพิ่มพูนศักยภาพที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพค่ะ มาต่อกันที่ข่าวที่กำลังสร้างกระแสอยู่ในสังคมขณะนี้ค่ะนั่นก็คือโครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา หนึ่งแสน รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ครั้งที่ แปด ซึ่งการบวชในโครงการนี้นะคะพระเดชพระคุณพระตัมปิฎกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีได้เชิญชวนชายแมนๆให้มาร่วมบวชเพื่อสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาค่ะ
จะ
พระเดชพระคุณพระธรรมปิฎกเจ้าคณะจังหวัดสระบุรีเจ้าอาวาสวัดพระพุทธบาทกล่าวว่า
อยู่ ร่วมกัน ได้ อย่าง มีความสุข มีความเจริญมีความก้าวหน้า
ในเดือนหน้านี้จะมีโครงการบรรพชาอุปสมบทพระภิกษุธรรมทายาทรุ่นเข้าพรรษา
เอื้อประโยชน์ให้แก่กันและกัน ก็ต้องม
หนึ่งแสนรูปทั่วีราชอาณาจักรไทยและเป็นที่ทราบกันดีว่าสังคมเราชาวไทยพุทธแต่โบราณมาเมื่อมีลูกหลานเป็นผู้ชายซึ่งมีอายุครบบวชต่างก็มีความประสงค์ที่จะให้บุตรหลานของตนเองได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุเพื่อศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างน้อยหนึ่งพรรษาดังนั้นจึงขอเชิญชวนทุกวัดทั่วราชอาณาจักรไทยและเชิญชวนญาติโยมศรัทธาสาธุชนที่เป็นชาวไทยพุทธทั่วโลก ได้สนับสนุนให้บุตรหลานของตนได้มีโอกาสเข้ามาอุปสมบทในรุ่นเข้าพรรษาที่จะถึงนี้เพื่อให้ลูกหลานของเราชาวไทยได้มีโอกาสศึกษาและปฏิบัติตามหลักพระธรรมวินัยให้มีความรู้ความเข้าใจและช่วยสืบสานอายุพระพุทธศาสนาให้มั่นคงยั่งยืนยาวนานสืบต่อไปค่ะ ทางด้านของผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติก็ได้เชิญชวนชายแมนแมนให้มาร่วมบวชในโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยเช่นเดียวกันค่ะเพราะว่าเชื่อมั่นว่าโครงการนี้จะช่วยสร้างศาสนทายาทให้เกิดขึ้นกับพระพุทธศาสนาเป็นจำนวนมากค่ะ นายนพรัตน์เบญจวัฒนานันท์ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกล่าวในงานแถลงข่าวโครงการอุปสมบทหมู่รุ่นเข้าพรรษา หนึ่งแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยครั้งที่แปดเมื่อเร็วๆนี้ว่าในฐานะที่ประเทศไทยมีพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติสิ่งที่ประเทศไทยอยู่มาได้ยาวนานจนถึงทุกวันนี้เพราะหลักคำสอนของพระพุทธศาสนาที่สอนให้คนรู้จักคิดรู้จักละเว้นในสิ่งที่ไม่ควรทำและรู้จักในสิ่งที่ควรทำเพื่อเป็นบุคคลที่มีคุณภาพสร้างสรรค์สิ่งที่เป็นความสุขต่อตนเองสังคมและประเทศชาติซึ่งการบวชถือว่าเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้คนเราได้เข้ามาเรียนรู้และปฏิบัติถึงแม้ว่าจะลาสิกขาไปแล้วเราก็จะได้เป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่พร้อมจะรับใช้สังคมและประเทศชาติส่วนผู้ที่อยู่ในสมณเพศก็ถือว่าเป็นศาสนทายาทที่จะช่วยสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาพร้อมทั้งช่วยอบรมสั่งสอนพุทธศาสนิกชนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม และในฐานะที่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นหน่วยงานของภาครัฐที่มีหน้าที่ทำงานสนองรัฐบาลและมหาเถรสมาคม ก็ต้องขออนุโมทนากับพระเดชพระคุณพระเทพยานมหามุนีเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายที่ได้มีความคิดริเริ่มในการสร้างศาสนทายาทที่จะช่วยจรรโลงพระพุทธศาสนาให้มีความยั่งยืนซึ่งส่วนตัวถือว่าโครงการอุปสมบทหมู่ในครั้งนี้จะสามารถสร้างศาสนทายาทให้กับพระพุทธศาสนาได้เป็นจำนวนมากค่ะ
เรื่องของการบวชนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เป็นการ สร้างคุณภาพของคนขึ้นมาใหม่สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเองในฐานะที่เป็นหน่วยงานของรัฐบาลที่จะต้องสนองและก็สนับสนุนตามนโยบายของรัฐบาลและก็มหาเถรสมาคมเนี่ยก็อยากจะเชิญชวนให้ทุกๆท่านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในการ จัดทำโครงการครั้งนี้ไม่ว่าจะร่วมในการเข้ามาบวชหรือร่วมในการสนับสนุนในกิจกรรมของการจัดการบวชเพราะถือว่าเป็นบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ในการที่จะสร้างคนให้เป็นคนดีได้
ค่ะคุณผู้ชมคะทั้งหมดคือความเคลื่อนไหวในแวดวงของพระพุทธศาสนาที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ทบทวนบุญกันอีกครั้งนะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่ค่ะช่วงหน้ายังมีภาพกิจกรรมงานบุญดีๆของคณะกัลยาณมิตรทั่วประเทศมาให้คุณผู้ชมได้ร่วมอนุโมทนาบุญกันติดตามรับชมในช่วงหน้าค่ะ
คุณผู้ชมคะหลังจากที่ได้รับชมข่าวในแวดวงพระพุทธศาสนาจากคุณสุคนทิพย์ศรีวงศ์กันไปในช่วงที่แล้ว ในช่วงนี้ดิฉันรัชดาโรจน์รุ่งเรือง ก็ได้รวบรวมภาพกิจกรรมงานบุญจากทั่วประเทศ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกครั้งค่ะ โดยไปเริ่มกันที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันสี่สิบสาม รูป เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมทั้งส่งกำลังใจช่วยเหลือพุทธบุตร สามร้อยยี่สิบสาม วัดใน สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วยค่ะ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา ณ ถนนเชียงใหม่ฮอด หน้าที่ว่าการอำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ ได้จัดพิธีตักบาตรพระ หนึ่งพันสี่สิบสาม รูป ซึ่งได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์จาก ห้า อำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางมาเป็นเนื้อนาบุญ โดยท่านพระครูธรรมาภิรมย์ เจ้าคณะอำเภอสันป่าตอง พร้อมด้วยนายศักดิ์ชัย คุณานุวัฒน์ชัยเดช ในอำเภอสันป่าตอง เป็นประธานในพิธี ซึ่งการตักบาตรครั้งนี้ นอกจากจะเป็นการถวายเป็นพุทธบูชา รวมพลังชาวพุทธ ส่งกำลังใจช่วยเหลือคณะสงฆ์ สามร้อยยี่สิบสาม วัด สี่ จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว ยังถือเป็นนิมิตหมายที่ดีในการสถาปนาเครือข่าย บ้าน วัด โรงเรียนดีสีตำบล ทั้ง สี่สิบสาม ตำบล ประจำเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สี่ ซึ่งประกอบด้วย ห้า อำเภอ ได้แก่ อำเภอสันป่าตอง ดอยหล่อ แม่วาง หางดง และอำเภอสารภี ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นในการฟื้นฟูศีลธรรมให้กลับมาอยู่ในใจของพุทธบริษัทสี่ทุกรูปทุกคน โดยผ่านโครงการที่จะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง อาทิ โครงการบวชสามเณรดีสีตำบล โครงการบวชพระแสนรูปทุกหมู่บ้านทั่วไทยค่ะ
การที่พระสงฆ์ทั้งหลายหัวเมืองส่วนอำเภอก็ดีส่วนจังหวัดก็ดีส่วนภาคก็ส่วนประเทศก็ดีพระพุทธเจ้าก่อนที่เสด็จดับขันธปรินิพพานท่านฝากความมุ่งหวังความหวังว่าพระสงฆ์ทั้งหลายเรียกบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ถ้ามีความรักษาพระศาสนามีความสมานสามัคคี เหมือนเสาหลักก็จะคุ้มครองพระศาสนาในประเทศไทยและในโลกนี้ให้อยู่เยินอยู่ยงคงอยู่ยาวนาน
ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับที่เราได้ดำเนินการเนี่ยถือว่า
สบายนะคะ แล้วก็เตียงก็นุ่มๆนะคะหมอนก็นุ่มๆแต่ว่าเราตัดสินใจนะคะที่จะเอาบุญใหญ่นะคะ
มีการตักบาตรพระถึง
โดยการมา
สองล้านรูป
ทำสังฆทานใหญ่ด้วยกันในครั้งนี้นะคะทุกท่านมีบุญเยอะมากเลยนะคะ
นะครับ ดังนั้นถือว่าเป็น สิ่งที่ส่งเสริมพุทธศาสนาเป็นอย่างดียิ่งทำให้พุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของไทยเนี่ยได้เจริญก้าวหน้าและเป็นที่พึ่งที่พิงของพี่น้องประชาชนชาวพุทธตลอดไปครับ
ในวันนี้นะคะตักบาตรพระถึง
ซึ่งเป็นการฟื้นฟูพระพุทธศาสนา
หนึ่งพันสี่สิบสาม รูปแล้วนะคะ
รวมทั้งศีลธรรมกลับมาสู่ประเทศไทย
ไม่ว่าเป็นปัจจัยไทยธรรมนะคะ
และอยู่ให้
บางส่วนนะคะส่วนใหญ่เลยทีเดียวที่เราจะไปถวายนะคะเป็น
อยู่ในจิตใจของชาวไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งประเทศไทยเรานั้นถือว่าเป็นเมืองพุทธศาสนาประทับใจอย่างมาก
ผ้าป่านะคะที่ชายแดนภาคใต้นะคะสามร้อยยี่สิบสามวัดสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ท่านก็
ที่ได้เห็นพระสงฆ์ได้เมตตา รวมทั้งชาวพุทธ ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายเนี่ยมาร่วมเป็นมหามงคลเป็นมหากุศลอย่างยิ่งครับ
ไม่ไม่ ปกติเหมือนกับทางบ้านเรานะคะ
ได้เรียนกับทางคณะจัดแล้วว่าอยากให้ภาพที่ได้เห็นเนี่ย
ค่ะ สาธุชนท่านใดนะคะหลังจากที่ใส่บาตรเสร็จแล้วนะคะอยากจะร่วมบุญ
ได้จัดโดยเฉพาะยิ่งจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยควรจะจัดให้ครบทั้งยี่สิบห้าอำเภอ
จากจังหวัดเชียงใหม่เราไปรับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดเพชรบูรณ์ที่ได้ร่วมกันจัดพิธีเปิดธุดงคสถานหล่มสักเพื่อใช้เป็นสถานที่รองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกค่ะ คณะกัลยาณมิตรจำนวนมากได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีเปิดธุดงคสถานหล่มสักโดยภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะเพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริงและได้รับเกียรติจากดรอนันต์นามทองต้นรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขตสองเป็นประธานเปิดงานก่อนที่คณะสงฆ์จะได้เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นประธานในพิธีและแขกผู้มีเกียรติได้ตัดริบบิ้นเปิดธุดงคสถานหล่มสัก ต่อมาจึงเป็นพิธีถวายที่ดินเพื่อสร้างศาสนสถานธุดงคสถานหล่มสักโดยมีดรอนันต์นามทองต้นพร้อมด้วยว่าที่พันตรีประหยัดแก่นชานำกล่าวคำถวายและในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระเทพรัตนกวีเจ้าคณะจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถา ถึงการจัดสร้างธุดงคสถานแห่งนี้ถือว่าได้ประโยชน์อย่างมาก เพราะเป็นสถานที่ในการอบรมโครงการต่างๆโดยเฉพาะโครงการบวชพระส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อสร้างธุดงคสถานหล่มสักซึ่งธุดงคสถานแห่งนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อรองรับโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลกไม่ว่าจะเป็นโครงการบวชพระโครงการอบรมเด็กและเยาวชนนอกจากนี้ยังเป็นสถานที่จัดกิจกรรมทางด้านพระพุทธศาสนาของคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดใกล้เคียงอีกด้วยค่ะ ทางด้านจังหวัดนครราชสีมาได้ประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาปฏิบัติธรรมศูนย์ปฏิบัติธรรมประจำจังหวัดนครราชสีมาค่ะ คณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนครราชสีมาและจังหวัดใกล้เคียงจำนวนมากได้พร้อมใจการมาร่วมพิธีวางศิลาฤกษ์ศาลาปฏิบัติธรรมศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดนครราชสีมา โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระเมธีปริยัติโยดมรองเจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมาเป็นประธานสงฆ์ร่วมด้วยพระครูธรรมธรอารักษ์ยานารักโขพระมหาวีรวัฒน์วีรวัฒโกเมตตามาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ภายในงานทุกท่านได้ร่วมกันกล่าวคำถวายที่ดินถวายศาลาพร้อมกล่าวคำอธิษฐานจิตโดยนาวาอากาศเอกหญิงสุวีสุคนทลักษณ์นำกล่าวคำถวายโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวอนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าภาพที่ได้บริจาคที่ดินในครั้งนี้และถือเป็นความโชคดีของจังหวัดนครราชสีมา ที่มีสถานที่ปฏิบัติธรรม ซึ่งเป็นศูนย์อบรมของวัดพระธรรมกาย ที่จะใช้เป็นสถานที่ในการจัดกิจกรรม ในโครงการฟื้นฟูศีลธรรมโลก นอกจากนี้ยังเป็นศูนย์รวมคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดนครราชสีมา ที่จะได้ใช้สถานที่แห่งนี้เพื่อร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน ด้านตัวแทนเจ้าภาพผู้สนับสนุนการจัดสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมกล่าวว่า ตั้งใจจะสนับสนุนการจัดสร้างศูนย์ปฏิบัติธรรมแห่งนี้ให้ประสบความสำเร็จ ดั่งความตั้งใจของพระเดชพระคุณ พระเทพยานมหามุนี ที่ต้องการให้มีศูนย์อบรมอยู่ทั่วประเทศค่ะ คุณผู้ชมคะ ในช่วงนี้นะคะ งานบุญที่ใหญ่ที่สุดและกำลังได้รับความสนใจจากสาธุชนเป็นจำนวนมาก นั่นก็คือการหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโร พระผู้ปราบมารองค์ที่เจ็ดค่ะ ซึ่งก็เชื่อได้ว่าทุกท่านจะไม่พลาดงานบุญนี้อย่างแน่นอนค่ะ เช่นเดียวกับคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดเพชรบุรี ก็ได้จัดงานสัมมนา หล่อทองหลวงปู่องค์ที่เจ็ดสำเร็จทุกอย่างค่ะ สำหรับการสัมมนาหล่อทองหลวงปู่องค์ที่เจ็ดสำเร็จทุกอย่างในครั้งนี้ จัดขึ้นณหอประชุมวิทยาภิรมย์หนึ่ง มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรี อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบุรี โดยมีคณะกัลยาณมิตรเข้าร่วมสัมมนากว่า ห้าร้อย ท่าน ซึ่งในโอกาสนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์นพดล สิริวังโส ได้เทศเรื่องประวัติหลวงปู่ ซึ่งได้รับความสนใจจากทุกท่านเป็นอย่างมาก เพราะทำให้หลายท่านได้ทราบประวัติของพระเดชพระคุณหลวงปู่ นอกจากนี้พระอาจารย์ยังได้เทศเรื่องอานิสงส์ของการทำบุญ เพราะเมื่อเราทุกคนได้ละจากโลกนี้ไปแล้ว เราไม่สามารถเอาสิ่งของหรือทรัพย์สมบัติอะไรติดตัวเราไปได้นอกจากบุญ ดังนั้นขอให้ทุกท่านหมั่นสั่งสมบุญ โดยเฉพาะบุญหล่อหลวงปู่ นับเป็นบุญมหาศาลที่ประมาณค่ามิได้ จากนั้นกัลยาณมิตรองุ่นสุขเจริญ ได้พูดเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้ปราบมาร ส่วนกัลยาณมิตรมยุรีนฤดีศรีอุทัย ได้เล่าถึงอานุภาพของหลวงปู่ที่ตัวเองได้ประสบมา ซึ่งก่อนหน้านี้กัลยาณมิตรมยุรีนฤดีศรีอุทัยได้ป่วยหนัก รักษาด้วยวิธีไหนก็ไม่หาย จนมีเพื่อนกัลยาณมิตรได้แนะนำให้นั่งสมาธิ สวดมนต์อย่างต่อเนื่อง ก็ส่งผลให้โรคที่เป็นอยู่หายเป็นปกติจนถึงปัจจุบันนี้ และภายหลังจบการสัมมนาคณะกัลยาณมิตรทุกท่านได้ร่วมกันถวายปัจจัย เพื่อร่วมบุญหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร พระผู้ปราบมารองค์ที่เจ็ด ด้วยความปิติเบิกบานในบุญกันทุกท่านค่ะ ทางด้านธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดพิธีทอดผ้าป่า เพื่อฉลองพระภิกษุธรรมทายาทโครงการพุทธบุตรล้านนาค่ะ ภายในงาน คณะผู้ปกครอง ญาติสนิท รวมทั้งสาธุชน ได้ร่วมทำบุญตักบาตรกับพระใหม่ ณ บริเวณหน้าสำนักงานธุดงคสถานล้านนา จากนั้นเป็นพิธีทอดผ้าป่า ฉลองพระภิกษุในโครงการพุทธบุตรล้านนา โดยนายแพทย์ภานุเมธ ศรีสว่าง เป็นประธานทอดผ้าป่าในครั้งนี้ และในโอกาสนี้ ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวให้โอวาทว่า ทุกท่านได้ชื่อว่าเป็นญาติของพระพุทธศาสนา เพราะได้อนุญาตให้ลูกหลานที่เป็นเลือดเนื้อเชื้อสายตระกูล ได้บวชเป็นส่วนหนึ่งของพระรัตนตรัย เอาบุญให้พ่อและแม่ เป็นเนื้อนาบุญให้คณะญาติได้สั่งสมบุญอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ท่านยังได้กล่าวเชิญชวนสาธุชนทุกท่าน ได้ทำหน้าที่ยอดกัลยาณมิตร ขุนพลแห่งกองทัพธรรม ออกไปชักชวนชายแมนๆ มาบวชในโครงการอุปสมบทหมู่ รุ่นเข้าพรรษา ที่จะเริ่มโครงการในวันที่ สี่ กรกฎาคมนี้ เพื่อรักษาประเพณีการบวชหนึ่งพรรษาของชายไทยให้ดำรงคงอยู่ต่อไปค่ะ มาต่อกันที่ข่าวกิจกรรมดีๆของน้องๆเยาวชน โดยวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีได้จัดให้มีพิธีตัดปอยผม และปลงผมธรรมทายาทในโครงการอบรมธรรมทายาทอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษารุ่นที่ สี่สิบเอ็ด โครงการสองค่ะ สำหรับพิธีกรรมในครั้งนี้ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์อันนบเปรมศรีโล หัวหน้าโครงการอบรมธรรมทายาทอุปสมบทหมู่ระดับอุดมศึกษาเป็นประธานสงฆ์ นำธรรมทายาททุกท่านบูชาพระรัตนตรัย และอธิษฐานจิต ซึ่งในโอกาสนี้ท่านได้ให้โอวาทกับธรรมทายาทใจความว่า นับว่าทุกคนโชคดีที่ได้ตัดสินใจมาบวชในวัยที่ยังแข็งแรง เพราะการบวชเป็นสิ่งที่ทำได้ยาก ต้องเป็นผู้มีบุญมากเท่านั้น และที่สำคัญต้องเป็นชายเท่านั้นถึงจะบวชได้ ตลอดโครงการก็ขอให้ทุกคนตั้งใจฝึกฝนตัวเอง และเรียนรู้คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้อดทนและอยู่ร่วมกันด้วยความรักและความเข้าใจ อาจจะไม่สะดวกสบายเหมือนอยู่บ้าน แต่ถ้าทุกคนทำได้จะเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่งดงามและน่าภาคภูมิใจ จากนั้นนาคธรรมทายาทได้แปลแถวเพื่อตัดปอยผมจากประธานสงฆ์และพระพี่เลี้ยง ก่อนที่คณะผู้ปกครองและสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน จะได้พร้อมใจกันตัดปอยผมให้แก่นาคธรรมทายาทท่ามกลางความปลื้มปิติทั้งแก่นาคธรรมทายาทและผู้ปกครอง โดยหลังจากนี้นาคธรรมทายาททุกท่านจะได้ฝึกฝนตนเอง ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่จะเข้าพิธีอุปสมบทในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนที่จะถึงนี้ และจะมีพิธีตักบาตรฉลองพระใหม่ในวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ คุณผู้ชมคะ เหลืออีกเพียงไม่กี่วันแล้วค่ะ ที่โครงการอุปสมบทหมู่เข้าพรรษา หนึ่งแสน รูปทุกหมู่บ้านทั่วไทย กำลังจะเปิดอบรม สำหรับท่านชายที่ได้โอกาส แต่ยังไม่ได้ตัดสินใจในการบวช ขอเชิญชวนให้มาใช้ สาม เดือนในช่วงเข้าพรรษานี้ บวชทดแทนคุณพ่อแม่ และบุคคลที่ท่านรัก และเป็นการสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองตลอดไปค่ะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง แปด สาม หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ และสามารถเข้าไปได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี เอ็ม วาย เซ็นเตอร์ ดอท คอม ค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของ DMC New Sunday ลงแล้ว ดิฉันรัชดาโรจน์รุ่งเรือง พร้อมด้วยทีมข่าว DMC New Sunday ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน กลับมาติดตามกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ